สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวเป็นไฟฉายสำหรับนักวิ่งนะครับ เป็นอุปกรณ์ส่องสว่างแล้วก็เป็นอุปกรณ์เตือนด้วย Nitecore U T ศูนย์ ห้า นะครับ U T ศูนย์ ห้า U T ศูนย์ ห้า นะครับ ความสว่างสูงสุด สี่ร้อย lumen ตัวนี้เป็นไฟฉายที่สั่งจากประเทศจีนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจก็จะเป็นภาษาจีนเลย ไม่ได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันเผื่อว่าจะสั่งกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ในกล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษแบนๆแบบนี้ ยับเยินหน่อยเนาะ เพราะว่ามันแพ็คมาแล้วมันกระแทกนะครับ Nitecore เองก็เป็นแบรนด์ นะครับ ไฟฉายของจีนนะครับ ในประเทศจีน ในนี้จะมีอะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เกลี้ยงแล้ว อุปกรณ์ที่ให้มาในนี้ก็จะมีเป็นคู่มือในการใช้งานพร้อมกับ Certificate นะครับ ใบรับรอง มีตัวไฟฉายพร้อมสาย USB นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนเป็นสายรัดเคเบิลนะครับ ซึ่งก็จะออกแบบมาให้ใช้จัดการกับสายเคเบิลเวลาใช้งานกับ เรานะครับ เราก็จะรัด อันนี้เป็นสายคล้องสำหรับพกพาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนสายคล้องมือ แล้วก็จะเป็นสายรัด กับเอวกับอะไรประมาณนี้นะครับ fastener สายรัด นอกนั้นก็จะเป็นตัวอุปกรณ์หรือว่าตัวไฟฉายนะครับ ซึ่งก็จะมาเป็นลักษณะเป็นสายเส้นพร้อมกับ LED นะครับ ซึ่ง LED นี้ก็จะเรียกว่า COB หรือว่า Chip on Board นะครับ ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของอการกระจายแสงที่กว้างนะครับ แล้วก็มีขนาดที่แบนบางประกอบกับสามารถจะออกแบบให้วงจรมีขนาดเล็กได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค จะใช้งานเราก็ต้องแกะเจ้าตัว สายรัดนี้ออกก่อนนะครับ มาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไง กางออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามี สายระยงระยางมากมายเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ฝั่งด้านนี้นะครับ บริเวณปลายจะเป็น USB สำหรับเสียบใช้งานนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่มี power bank เนาะ อันนี้ต้องใช้ power bank หรือว่าอะไรนะครับ ลองเสียบเข้ากับตัว เอ ซี adapter แบบนี้แล้วกันนะครับ เสียบเข้าไปเผื่อว่ามันจะใช้งานได้ นอกจากนี้ก็จะมี ตัว ไฟฉายนะครับ ซึ่งก็เป็นสายมาแบบนี้นะครับ เราใช้งานแล้วก็เพียงแต่ว่าเอา สายพวกนี้นะครับ ไปแนบไว้กับตัวนะครับ รัดไว้กับเอว ซึ่งในคู่มือจะมีแนะนำการใช้งานอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือ นี่นะสเปคเขาแบบนี้นะครับ High อยู่ที่ สี่ร้อย lumen Low สองร้อย นะครับ Runtime อยู่ที่ สิบสาม ชั่วโมงกับ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ Beam Distance ระยะแสงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ เมตรนะครับ ค่า Candela ร้อย กับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า Impact ที่ หนึ่ง เมตร IP66 นะครับ ตัวนี้คือตากฝนวิ่งตากฝนได้เลย แล้วก็ใช้กับแบตเตอรี่เป็น power bank ของ Nitecore นะครับ ก็จะมีการทดสอบ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบจุดสี่ กรัม หรือว่า หนึ่งจุดสี่สาม ออนซ์นะครับ ไม่รวมแหล่งพลังงานนะครับ สเปคตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าเป็น High ซี อาร์ ไอ COB นะครับ ก็คือ High Color Rendering Index นะครับ Chip on Board ซี อาร์ ไอ เก้าสิบ เลยนะครับ ที่ สี่พัน เคลวิน เป็น Split Type Waist Light นะครับ คือคาดเอวนะ ไฟคาดเอว หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้คู่กันกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น เป็นกระเป๋าคาดเอวของ Nitecore ก็จะมีสามารถจะแปะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกว่า USB A plug เสียบกับแหล่งพลังงาน แล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวเข้าไป หรือว่าใช้สายรัดก็ได้นะครับ USB cable fastener เป็นตัวรัดสาย USB อันนี้เป็นตัวรัด อ่ะ เรามาดูการใช้งานกันว่ามันใช้ยังไงนะครับ การใช้งานก็คือคลิกที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้แสงถูกปล่อยออกมา เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะลองอ่าคลิกค้างนะครับ ไฟติดเนี่ยแสงก็จะกระจายประมาณนี้นะครับ เวลาเราแปะไว้กับเอวเราแล้วเราวิ่งนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นไฟที่ช่วยส่องพื้นนะครับ รวมถึง ส่องสว่างให้คนอื่นเห็นนะครับ เวลาเราวิ่งมา คลิกอีกครั้งจะเป็นการเพิ่มความสว่างนะครับ โดยแสงจะมีให้เลือกใช้งานแค่ สอง โหมดเท่านั้นคือโหมด low นะครับ แล้ว high low สองร้อย lumens นะครับ high สี่ร้อย lumens เหมือนด้านหนึ่งจะออกมาเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับ รวมกันเป็น สองร้อย เมื่อใช้โหมด low คลิกอีกก็จะเป็น high นะครับ ด้านหนึ่งสองร้อย สองร้อย ก็จะเป็น สี่ร้อย แสงก็จะเป็นสีออก warm ๆหน่อย เดี๋ยวผมจะลองดับไฟให้ดูนะครับ แสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระจายกระจาย นะครับ เหมือนเป็นไฟส่องสว่างให้พื้นเวลาเราวิ่งนะครับ แค่คลิกนะครับ เวลาจะปิดก็ต้องกดสวิตช์ค้างนะครับ เพื่อปิดนะครับ เขาทำอย่างนี้เพื่อป้องกันเราไปกระแทกโดนนะครับ ขณะวิ่งหรือเคลื่อนที่เสื้อผ้ามันอาจจะหลวมหรือว่ากางเกง หรือว่ามีสะพายเป้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปโดนไฟดับ กระทันหันเราก็ไม่ทราบว่าเออ หมดทางมันมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ก็เลยต้องออกแบบมาให้กดค้างนะครับ เพื่อเปิดแล้วกดค้างเพื่อปิดนะครับ ส่วนการปรับโหมดคือการคลิกเท่านั้นนะครับ ส่วน สองร้อย กับ สี่ร้อย ลูเมนผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แสงก็พอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่า runtime เนี่ยจะต่างกันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดที่ระดับ High นะครับ แล้วลองปิดที่ระดับ High อยากรู้ว่า มันติดขึ้นมาที่ระดับ High หรือไม่ ไม่นะครับ รีเซ็ตที่เป็น Low นะครับ อยู่ที่ สองร้อย ลูเมนที่ Low ก็เป็นแสงที่ค่อนข้างที่จะเพียงพอการใช้งานในงานวิ่งนะครับ หรือว่าใช้งานทั่วๆไป เพียงแต่ว่าตัวนี้เน้นมาน้ำหนักเบา เพราะว่าตัวของอุปกรณ์เองไม่มีแหล่งพลังงาน หรือไม่มีแบตเตอรี่ภายในนะครับ ต้องเสียบกับ power bank ยิ่ง power bank ใหญ่ ยิ่งใช้ได้นาน runtime นานนะครับ แล้วก็แสงก็เป็นแสงที่ใช้กระจายกระจายนะครับ ตัวนี้ก็เลยราคาแค่ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็เป็นไฟ สำหรับนักวิ่งนะครับส่องสว่างพื้นใช้งานเป็น utility เป็น camping อะไรประมาณนี้นะครับ จะมี marking บอกด้านบนว่าเป็น Nitecore UT ศูนย์ ห้า นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แสงค่อนข้างที่จะแรงกระจายอยู่เลยนะครับ แบบนี้นะครับในวิดีโอจะค่อนข้างที่จะมัวมัวมองไม่เห็นหน่อยเนาะนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวนะครับ ตัวรัดอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นไฟที่นอกกระแสหน่อยนะ แต่ก็จะเป็น hands-free ตัวหนึ่งที่แปลกดีแล้วผมเองก็ยังไม่มีนะครับ ก็เลยสั่งมารีวิวนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิกเปิดปิดแค่นี้เลยนะครับผม โอเคนะ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.